เคคนรวยมาบ้านนะครับผม โอ้โห เฮ้ยแม่แต่งงานไม่เสร็จเหรอ
แต่งเสร็จแล้ว
อุ้ยรถสวยจังอ่ะโอ้โห เป็นนะครับน้อง
รถมึงสวยมากซิม
ๆอ๋อขอบคุณมากครับผม
เฮ้ยถ่ายโบ๊ทด้วยถ่ายโบ๊ทด้วย
รวยไม่ไหว เออ รวยไม่ไหว รวยไม่ไหวรวยจังวะ
ธรรมดาครับน้องๆธรรมดาโอ้ยรถมึงก็สวยแล้ว
เออ เขาสวยเนาะ ไม่ปล่อยเลยเนี่ย
ซื้อต่อได้ไหม
ได้
เท่าไหร่
กูให้สองแสนห้า เบา ถือสะพายดีๆสะพายดีๆ เดทค่ะ
เดทที่อะไร ไม่ใช่เดทเว้ย
เฮียเลยเหรอ
มึงมึงโอ้ยมึงด่ากูเหรอ
ก็พูดก่อนอะ สั่งน้ำให้หน่อยสิ
เอาได้เอามึงเลี้ยงกูเหรอผม เบื้องหลังของ อันนี้คือเบื้องหลังจริงๆนะ มึงแค่คลิปมันพอได้แล้วแค่อยู่ได้
พี่ซูมเยอะไปอ่ะ
น้องชายมึงเป็นอะไรวะเนี่ยน้องชายมึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้ กูจะเป็นยังไงวะ
ก็น่าจะแบบว่าได้กินน้ำเกลือโรงพยาบาล
อะไรวะ
ทำไมเด็กแม่งปั่นจังวะ ไม่ได้กินน้ำมันโรงพยาบาลเหรอ?